ไว้ให้ลูกหลาน สืบต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพเจ้าถือว่าเป็นมงคล อันยิ่งใหญ่ที่ได้ยิน ราษฎรอาสาสมัคร ดูแลเรื่องไฟป่านี้ กล่าวคำปฏิญาณ เป็นคำที่น่าได้ยินและน่าชื่นใจมาก ซึ่งแสดงว่าทุกคนเข้าใจความสำคัญของการมีป่าไม้ ของประเทศ อันที่จริงป่าไม้นี้ เดี๋ยวนี้ทั่วโลกเขาก็ทราบกันว่าเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญ เดี๋ยวนี้ทั่วโลกก็มีความกลัวว่าต่อไปในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้า ถ้าเราไม่ระมัดระวังเรื่องป่านี้ ก็ น้ำจืดซึ่งเป็นของมีค่ามากก็จะลดน้อยลงไป และจะเป็นของที่แพง ซึ่งจะเป็นที่น่าเสียดายมากที่ประชาชนที่ยากจนจะต้อง ใช้เงินสำหรับมีน้ำ รับประทานและน้ำใช้ ทางประเทศไทยนี้ทางรัฐบาลก็ได้สนับสนุนอย่างมากที่จะให้มีป่าไม้ซึ่งเป็นต้นน้ำ ได้ช่วยกันดูแล แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนทั่วไป ว่าการหวงป่าไม้นี้ไม่ใช่เป็นการแกล้งหรือไม่เห็นใจแก่ประชาชนที่ต้องการไม้ไปขายหรือต้องการไม้ไปสร้างที่อยู่อาศัยที่โน่นที่นี่ แต่ความจริงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราอยากมีน้ำใช้สำหรับรับประทานและสำหรับทำเกษตรกรรมกสิกรรม เราก็ต้องระมัดระวังป่าของเราอย่างที่ทั่วโลกขณะนี้เขาก็กำลังดำเนินการอยู่ ในที่สุดนี้ข้าพเจ้าก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลาย ด้วยเจตนาดีของท่านที่จะช่วยชาติบ้านเมือง ปกป้องคุ้มครองทรัพยากรอันสำคัญของชาติ ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญตลอดไป